รวมช่องทางติดต่อ u p พิกมีปัญหาปรึกษาเราได้เลยที่ช่องทางนี้ 1. ช่องทางแชททางแอปพลิเคชัน u p i ิกซึ่งเป็นช่องทางที่รวดเร็วที่สุดเข้าหน้าแอปแล้วเลือกที่ปุ่มบัญชีคลิกที่ปุ่มข้อความคุณสามารถพิมพ์ข้อความ,าม,าม,วามและรอการตอบกลับจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ได้เลย 2. ช่องทางอินบ็อกซ์เพจยูพิกไทยแลนด์คลิกที่ปุ่มสัญ,ญลักษณ์ m e s s e n g อร เมื่อคุณพิมพ์ข้อความระบบจะทำการตอบกลับอัตโนมัติและมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ตอบกลับในเวลาถัดมา 3. ติดต่อผ่าน c a ซ l Center ได้ที่เบอร์0613976482หรือ0613977394ติดต่อได้ในเวลาทำการทุกช่องทางตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา9นาฬกาถึง18นาฬิกายกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ยูพกยินดีช่วยเหลือทุกปัญหาอย่างเต็มที่เพื่อประสบการณ์การช้อปและแชร์ที่สะดวกยิ่งขึ้น